เรื่องราวมันเริ่มที่เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ตำรวจได้รับแจ้งเหตุให้ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องที่หมาติดเชื้อ เจ้าของได้ขังมันเอาไว้ในตู้คอนเทนเนอร์ นิวกับไมค์ก็ได้เดินทางมาถึง จากนี้ไปแอดจะเรียกนิวว่าพระเอกแล้วกันนะครับ ไมค์ที่เป็นหัวหน้าก็ได้บอกพระเอกว่าฉันรู้นะว่านายยังทำใจไม่ได้ แต่ยังไงก็ช่วยระวังหลังให้ฉันหน่อยเถอะ ได้เวลาเฉิดฉายแล้ว ไมค์จึงเดินถือปืนเข้าไปก่อนจะส่งซิกไปหาพระเอกว่าฉันกำลังจะเปิดแล้วนะ เตรียมตัวเลย เมื่อไมค์เปิดตู้ออกหมาที่ติดเชื้อเนี่ยมันก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีใส่เขาทันทีด้วยความตกใจทำให้ไม้นั้นถึงกับล้มทั้งยืน โชคยังดีที่เจ้าของนั้นล่ามเจ้าหมานั้นอยู่ ไม้จึงบอกให้พระเอกยิงมันซะ แต่ทว่าพระเอกของเรานั้นก็แต่ยืนถือปืนขู่เจ้าหมามันอยู่ได้ ไม่ยอมยิงมันสักที จนในที่สุดความซวยก็บังเกิด เมื่อเชือกที่ล่ามโซ่ไว้มันดันขาด หมามันได้พุ่งเข้ามาหาไม้ทันทีเลยครับ ไม้ก็พยายามบอกพระเอกให้ยิงมันสักทีสิวะ แต่พระเอกนั้นก็ไม่กล้ายิงเพราะกลัวจะโดนพวกเดียวกันเองครับ พระเอกจึงตัดสินใจพยายามดึงเชือกที่ล่ามหมาออกมา แต่ทว่าหมานั้นก็แรงเยอะเอามากๆและในตอนนั้นเองเสียงปืนก็ได้ดังขึ้นจากเจ้าหน้าที่กิฟสันที่ยิงมาทำให้ไม้นั้นรอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้มาได้อย่างหวุดหวิดพระเอกที่เห็นแผลของไม้จึงวิทยุไปแจ้งศูนย์นะครับให้ส่งหน่วยแพทย์มาทีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บไม้ที่ไดยินก็สวนพระเอกกลับไปทันทีเลยนะครับว่าบ้าหรือไงแผลแค่นี้เองจิบจิบไอ้น้องหนักกว่านี้พี่ก็เจอมาแล้วนะไม้จึงวิทยุกลับไปแจ้งศูนย์ว่าไม่ต้องส่งหน่วยแพทย์มาแล้วพระเอกแค่ตื่นเต้นที่ไม่เคยเห็นแผลก็เท่านั้น จากนั้นพวกเขาก็ขับรถกลับไปยังสอนอเมื่อมาถึงไม้จึงเปิดอกคุยกับพระเอกตรงๆเลยว่าเขานั้นเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้ดี พวกเราอยากได้พระเอกคนเดิมกลับมานะพระเอกที่ได้ยินมันก็ได้บอกไปนะครับว่าตัวเองนั้นไม่สามารถกลับมาทำงานได้อีกแล้ว แต่ไม้เนี่ยก็ยื่นข้อเสนอให้พระเอกนั้นลาพักร้อนไปซะไว้ดีขึ้นเมื่อไหร่ค่อยกลับมาพระเอกจึงถามกับไม้ว่าถ้าให้เขาหยุดแล้วรับเงินในวันที่หยุดเนี่ยเขาตกลงไหมไม้ที่ไม่อยากให้พระเอกลาออกจึงยอมให้อภิสิทธิ์เขานะครับจากนั้นไม้ก็ได้ลงมาทำแผลข้างในสอนอไม่นานนักโอลิเวียที่เป็นลูกสาวของเขาเนี่ยก็มาถึงสอนอพอรู้เรื่องที่เกิดขึ้น เธอจึงบอกให้พ่อเนี่ยไปโรงพยาบาลเถอะไม่อย่างนั้นพ่ออาจจะติดเชื้อรู้ไหมโรคพิษสุนัขบ้ามันร้ายแรงแค่ไหนไม้จึงบอกกับเธอไปว่าไม่เป็นอะไรหรอกลูกพ่อฉีดวัคซีนกันไว้เมื่อ2 ปีก่อนแล้ว ตอนนี้ลูกควรไปคุยกับพระเอกหน่อยดีกว่าโอลิเวียที่เห็นว่าพระเอกอยู่ด้วยนั้น จึงเดินเข้าไปแสดงความเสียใจกับพระเอกเรื่องลูกชายของเขานะเบนนั้นเป็นคนดีมากจริงๆพระเอกก็ได้บอกกลับไปนะครับว่าไม่เป็นอะไรยังไงฉันกับแอบบี้ก็ขอบคุณสำหรับความห่วงใยที่มีให้กันด้วยนะในเวลาต่อมาพระเอกได้กลับมาที่บ้านนะครับก็เจอเข้ากับจานข้าวที่ยังไม่ได้กินเขาก็รู้ทันทีเลยว่าแอบบี้เนี่ยคงเอาแต่เมาไม่ยอมกินอะไรเลยเพราะตรอมใจเรื่องลูกชายอยู่ จากนี้ไปแอดจะเรียกเธอว่านางเอกแล้วกันนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายๆพระเอกจึงเดินเข้าไปหาก็พบว่านางเอกนั้นนอนอยู่ที่โซฟาเขาจึงถามว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมซึ่งแน่นอนว่าคนที่เพิ่งเสียลูกไปใครมาจะไปสบายล่ะถามไม่คิดนางเอกจึงบอกกับพระเอกว่าเธอแค่ยังเหนื่อยๆอยู่เท่านั้นเองพระเอกก็ได้บอกกับนางเอกว่าเตรียมแพ็คของกันเถอะเราจะไปพักผ่อนกันพระเอกที่เห็นของรกที่บนโต๊ะจึงจะเก็บให้นะครับนางเอกที่เห็นก็บอกว่าหยุดอย่าแตะต้องอะไรทั้งนั้น ซึ่งสิ่งที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยก็คือรูปถ่ายครอบครัวที่มีรูปของลูกชายอยู่ในนั้นด้วยรวมไปถึงแผนที่ที่ mark จุดเอาไว้เต็มไปหมดพระเอกจึงบอกให้เธอนั้นทำใจเถอะเบนนั้นจากเราไปจริงๆแล้ว ทั้งสองจึงเริ่มมีปากเสียงทะเลาะกันพระเอกที่ไม่อยากให้บรรยากาศมันแย่ไปมากกว่านี้ เขาจึงขอไปสูดอากาศข้างนอกหน่อยละกันพระเอกได้มุ่งหน้าเข้าไปในป่า ในระหว่างทางก็คิดแต่เรื่องในอดีตที่เขาเคยมากับเบนลูกชาย ตอนนั้นทั้งคู่หยอกล้อพูดคุยกันอย่างมีความสุขพระเอกก็ยังทำใจยอมรับไม่ได้เหมือนกัน เขาจึงตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเองลง แต่ในตอนที่กำลังจะลั่นไกเนี่ย ก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจมน้ำอยู่พระเอกเทียนจึงเข้าไปช่วยทันทีเมื่อพาเธอขึ้นมาบนฝั่งจึงถามว่าเป็นอะไรไหมคุณแต่พอคุณผู้หญิงหันมาเท่านั้นแหละปะโถพระเอกเราเนี่ยก็แทบช็อกทันทีเลยครับเธอมีใบหน้าที่เละแถมยังติดเชื้อเหมือนกับ Zombie ไม่มีผิด Zombie มันจึงตอบแทนพระเอกด้วยการพุ่งเข้าไปโจมตีมันซะเลยพระเอกที่มีปืนอยู่จึงจะยิงใส่มันแต่ทว่าปืนของเขานั้นก็ยังไม่มีลูกกระสุนทำให้ทั้งคู่นั้นกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันสักพักเมื่อสบโอกาสพระเอกจึงเอาหินฟาดหัวมันจนไปคุยกับรากมะม่วงจากนั้นพระเอกก็ได้ย้อนกลับไปที่บ้านเพื่อวิทยุแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าสัญญาณจะไม่มีนะครับพระเอกจึงรีบไปเอากระสุนที่เก็บเอาไว้ในห้องนอนเขาก็เห็นว่านางเอกนั้นนอนหลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยเมื่อหาลูกกระสุนที่เก๊หัวนอนก็พบว่าในกล่องไม่มีลูกกระสุนอยู่เลยนะครับพระเอกจึงถามกับนางเอกว่านี่เธอเอาลูกกระสุนไปไหนหมดเนี่ยนางเอกจึงบอกไปว่าเธอกลัวว่าพระเอกจะคิดสั้นก็เลยแอบเอาไปทิ้งหมดแล้วชิบหายแล้วล่ะทีนี้นางเอกที่ยังไม่หายแฮงก็ได้ถามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกจึงเล่าทุกอย่างให้ฟังแต่ดูเหมือนว่านางเอกเนี่ยจะยังไม่เข้าใจในสิ่งที่พูดมานะตอนนั้นเองก็ได้มี Zombie พุ่งตรงมาที่บ้านของพระเอกพระเอกจึงต้องใช้แจกันมาป้องกันตัว Zombie ที่บุกเข้ามาเมื่อเห็นพระเอกมันก็ได้พุ่งใส่ทันทีทำให้แจกันของพระเอกตกแตกทั้งคู่ซัดกันอยู่สักพักจนพระเอกนั้นเสียท่าถูกมันพุ่งเข้ามา spear ใส่จนล้มลงกับพื้นมันพยายามที่จะฆ่าพระเอกแต่ในตอนนั้นเองพระเอกก็เห็นเศษแจกันที่แตกอยู่เขาก็รีบขึ้นมาแทงคอของมันจนเลือดสาดจากนั้นมันก็ได้ขาดใจตายลงไปจู่ๆก็มี Zombie อีกตัวโผล่เข้ามาอีกพระเอกจึงจับหัวมันโขกกับขอบโต๊ะจนมันมึนจากนั้นพระเอกก็ได้เห็นว่าเชือกนั้นวางอยู่ไม่ไกลนักเขาจึงวิ่งไปหยิบมาใช้รัดคอ Zombie ทำให้มันขาดใจตายลงในที่สุดพระเอกที่ประเมินสถานการณ์ต่างๆแล้วจึงคิดว่าไม่ได้แล้วล่ะเราต้องพานางเอกไปจากที่นี่ก่อนพระเอกจึงพยุงนางเอกที่กำลังแห้งไปขึ้นรถและออกไปทันทีในระหว่างทางที่ขับรถอยู่นั้นพระเอกก็พยายามวิทยุหากิฟสันอยู่เรื่อยๆแต่มันก็ไม่มีสัญญาณเหมือนเดิมครับพระเอกจึงตัดสินใจขับรถเข้าไปในเมืองเพื่อจะแจ้งข่าวให้กับทุกคนอพยพเพราะกำลังมีเชื้อระบาดเมื่อเขาขับมาถึงในเมืองก็พบว่ามันไม่ทันแล้ว Zombie ไล่กัดผู้คนไปทั่วพระเอกจึงตัดสินใจขับรถย้อนกลับมาตั้งหลักอีกครั้งในเมื่อรถนั้นต้องใช้น้ำมันในการเดินทางมันถือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากพระเอกจึงขับรถมาจอดที่ป่าข้างทางที่อยู่ใกล้กับปั๊มเขาจะลงไปเอาน้ำมันด้วยตัวคนเดียวเพื่อมี Zombie อยู่แถวนั้นจะได้จัดการกับมันได้พระเอกก็ได้ขอให้นางเอกเนี่ยเฝ้าอยู่ที่รถนะในระหว่างที่เขากำลังเติมน้ำมันใส่แกลลอนอยู่นั้น Zombie มันก็ได้โผล่มาจากด้านหลังพระเอกที่ระวังตัวอยู่แล้วก็ผลักมันไปติดกับเสา Zombie มันก็ได้ไต่ขึ้นไปบนเสาแยกเขี้ยวหนึ่งทีก่อนจะกระโดดเข้าไปโจมตีพระเอกครับด้วย skill การเอาตัวรอดที่เขามีอยู่ล้นเหลือพระเอกจึงเหวี่ยงตัวมันล้มลงไปพอสบโอกาสพระเอกจึงหยิบหัวจ่ายขึ้นมาฉีดใส่และจุดไฟไปด้วยทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้ใส่ Zombie จนมันตายลงไปจากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาหานางเอกที่รถอีกครั้งเพื่อขับไปยังปั๊มก่อนหน้านี้นางเอกก็ได้เห็นศพของเด็กปั๊มที่กำลังมีควันคุกรุ่นอยู่เธอจึงถามกับพระเอกว่าเกิดอะไรขึ้นพระเอกก็ได้บอกกับเธอไปว่าตอนนี้ไม่มีเวลามาอธิบายอะไรทั้งนั้นขอแค่คุณเชื่อในตัวผมก็พอเราจะเข้าไปเอาของที่จำเป็นออกมาจากมินิมาร์ทแล้วไปต่อแต่ก่อนที่พระเอกมันจะออกไปเนี่ยเขาก็ได้ควักเงินทิ้งไว้ที่เคาน์เตอร์นะครับเพื่อเจ้าของยังมีชีวิตอยู่และกลับมาที่ปั๊มแหมซื่อสัตย์จริงๆนะพ่อหนุ่มคนนี้พระเอกได้ขับรถมุ่งหน้าไปยังบ้านของไมค์เพื่อเตือนถึงเชื้อไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้เมื่อมาถึงพระเอกก็ได้เดินเข้าไปในบ้านก็มีเสียงเพลงเปิดดังออกมาจากข้างในพระเอกจึงคิดว่าครอบครัวของไม้นั้นน่าจะยังไม่ติดเชื้อ เขาจึงเดินเข้าไปที่ห้องครัวก็พบว่าภรรยาของไม้นั้นกำลังทำกับข้าวอยู่พระเอกที่เห็นจึงเข้าไปถามหาไม้ทันทีครับแต่เมื่อภรรยาของไม้หันกลับมาก็พบว่าเธอนั้นกลายเป็น Zombie ไปแล้วพระเอกจึงพูดเตือนสติกับเธอว่าเขามาที่นี่เพื่อช่วยใจเย็นก่อนนะสิ้นเสียงคำพูดของพระเอกมีดอีโต้ก็ได้ฟันเข้าที่หน้าเต็มๆแต่พระเอกนั้นก็หลบได้ทันครับทั้งคู่จึงกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันสักพักพระเอกที่ได้โอกาสจึงทุ่ม Zombie จนกระเด็นและเขาก็ได้มุ่งหน้าไปเอากระสุนที่เก็บเอาไว้ขึ้นมาใส่จากนั้นพระเอกก็ได้ลั่นไกใส่ Zombie จนมันล้มลงไปหลังจากที่จัดการ Zombie ตัวแรกไปได้แล้วลูกสาวของไม้ที่ติดเชื้อก็ได้บุกเข้ามาโจมตีพระเอกต่อทันทีพระเอกพยายามยิงใส่แต่ทว่าก็ยิงไม่ถนัดนางเอกที่ได้ยินเสียงปืนดังจึงรีบตามเข้าไปหาพระเอกทันทีทางด้านของพระเอกก็ได้จับ Zombie มันทุ่มลงกับพื้นและกำลังจะยิงปิดฉากแต่ในตอนนั้นเองนางเอกก็ได้เข้ามาพอดีเธอก็ได้บอกกับพระเอกว่านี่คุณทำบ้าอะไรอยู่อ่ะนี่โอลิเวียนะเธอพยายามบอกให้พระเอกนั้นวางปืนลงจู่ๆไม้ที่ติดเชื้อก็ได้เข้ามาโจมตีพระเอกในจังหวะที่เผลอทำให้ปืนของพระเอกเนี่ยตกลงไปที่พื้น Zombie มันได้บีบคอของพระเอกจนตัวลอยเลยนะครับพระเอกจึงบอกให้นางเอกเก็บปืนขึ้นมายิงมันซะแต่ทว่าเธอนั้นก็ใจไม่กล้าพอที่จะยิงและในตอนนั้นเอง Zombie โอลิเวียก็ได้ลากนางเอกออกไปจากบ้านทันทีพระเอกจึงคว้าของแข็งที่อยู่ข้างๆมาฟาดใส่หน้า Zombie จนหลุดออกมาได้ครับจากนั้นก็ได้วิ่งไปหยิบปืนที่ตกอยู่ขึ้นมายิงใส่จนมันตายลงไปพระเอกจึงวิ่งออกไปตามช่วยนางเอกกลับมาครับเขาพยายามตามรอยเท้ามาเรื่อยๆและเห็นว่า Zombie มันกำลังวิ่งไล่นางเอกอยู่พระเอกที่เห็นตะโกนบอกให้เธอนั้นรอเขาก่อนและในขณะที่พระเอกกำลังจะวิ่งตามลงไปเนี่ยพี่แกก็ดันพลัดตกเขาลงมาสลบซะอย่างนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่ในความฝันของพระเอกนะครับซึ่งมันก็เป็นฝันที่ตัวเขากำลังตามหาลูกชายอยู่และในระหว่างที่กำลังเดินตามหาอยู่นั้นเบนที่เป็น Zombie ก็ได้เข้ามาเรียกพ่อนะครับทำให้พระเอกรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาพระเอกตามหานางเอกต่อจนมาถึงตอนเช้าเขาก็ได้มาเจอเข้ากับนางเอกจนได้ครับตอนนี้เธอกำลังเก็บของอยู่ที่รถกระบะข้างหน้าพระเอกที่เห็นก็ดีใจสิครับที่ภรรยาของเขานั้นยังไม่ติดเชื้อเขาจึงเดินเข้าไปหานางเอกแต่เมื่อเธอหันมาก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีพระเอกทันทีครับเธอติดเชื้อ Zombie เป็นที่เรียบร้อยแล้วพระเอกจึงพยายามจับเธอเอาไว้ตอนนั้นเองก็ได้มีฝูง Zombie กำลังตรงมาที่พระเอกพระเอกจึงจับตัวภรรยาเข้าไปในรถและขับหนี Zombie พวกนั้นไปทันทีพระเอกที่เห็นสภาพของนางเอกในตอนนี้ก็ทำใจฆ่าเธอไม่ลงครับเขาจึงวิทยุแจ้งกับทางสน.เพื่อมีคนรอดชีวิตอยู่และโชคก็เหมือนจะเข้าข้างพระเอกนะครับกิฟสันก็ได้วิทยุตอบกลับมาหาพระเอกอีกครั้งนะครับว่าไม่ว่านายจะอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่เอาเป็นว่าเขาเข้าใจหมดทุกอย่างพระเอกจึงตอบกลับไปว่าตอนนี้เขากำลังมุ่งหน้าสู่วูฟพาร์ทาวเวอร์กิฟสันที่ได้ยินก็เตือนนะครับว่าอย่าไปที่นั่นและสัญญาณนั้นก็ได้ขาดหายไปอีกครั้งจากนั้นพระเอกก็ได้ขับรถสู่เหมืองและก็พบว่าคนงานที่นี่กลายเป็น Zombie กันไปหมดแล้วพระเอกที่เห็นก็ไม่กลัวนะครับเขาขับรถมุ่งหน้าไปที่หอส่งสัญญาณได้สำเร็จพระเอกจึงเดินขึ้นไปบนบันไดหอส่งสัญญาณเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือจากหน่วยแพทย์จู่ๆ Zombie ก็ได้โผล่ออกมาเจอเข้ากับพระเอกนะครับเขาจึงจัดการยิงมันร่วงลงไปตายข้างล่างจากนั้นก็ได้รีบเข้าไปติดต่อหน่วยแพทย์ทันทีและหน่วยแพทย์ก็ได้ทำการตอบกลับครับพระเอกจึงอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นในเมืองว่าที่นี่กำลังเกิดเชื้อไวรัสระบาดอยู่และภรรยาของเขาได้ติดเชื้อทางฝั่งนั้นก็ได้ตอบกลับมานะครับว่าเราจะส่งหน่วยแพทย์ลงพื้นที่พระเอกที่ได้ยินก็ตอบกลับไปอีกนะครับว่าเราไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้มันไม่ปลอดภัยเดี๋ยวเขาจะพาภรรยาไปที่โรงพยาบาลนั่นเองแต่ทว่าหน่วยแพทย์ก็ได้ตอบกลับมานะครับว่าไม่แนะนำให้พระเอกเนี่ยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยพระเอกที่เห็นว่าเถียงไปก็ไม่ได้อะไรเขาจึงตัดสินใจที่จะพาภรรยาไปที่โรงพยาบาลเลยละกันในระหว่างทางที่กำลังขับรถไปอยู่นั้น กิฟสันก็ได้วิทยุมาหาพระเอกอีกครั้งครับ เขาได้บอกกับพระเอกว่าตัวเองนั้นปลอดภัยดี ตอนนี้พระเอกนั้นอยู่ไหน พระเอกจึงบอกไปว่าเขากำลังจะพาภรรยาไปที่โรงพยาบาล กิฟสันจึงบอกกับพระเอกมาว่าให้มาหาเขาดีกว่า เขาสามารถช่วยพระเอกได้นะ ให้พระเอกเนี่ยมาเจอกันที่เดิม เขาจะช่วยพระเอกเอง พระเอกที่ยินจึงเปลี่ยนเส้นทางไปยังจุดนัดพบที่ตกลงกับกิฟสันเอาไว้ เขาได้ขับรถเข้ามาในพื้นที่ก็พบว่ามีรถเจ้าหน้าที่จอดอยู่ พระเอกจึงลงจากรถและพานางเอกลงมาด้วย จากนั้นกิฟสันก็ได้โผล่ออกมาในสภาพของ Zombie พร้อมกับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็ติดเชื้อไปด้วยเช่นกัน ตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงบอกให้พระเอกนั้นทิ้งอาวุธลงซะ และแล้วก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้น พระเอกนั้นถูกยิงจนล้มลง ภาพความจริงก็ค่อยๆ ปรากฏออกมาว่า แท้จริงแล้วเหตุการณ์ต่างๆ ที่พระเอกเจอนั้น เขาเป็นคนเดียวที่เสียสติ และคิดว่าที่เมืองแห่งนี้กำลังเกิดโรคระบาดอยู่ คนทุกคนที่พระเอกฆ่านั้นก็กลายเป็นคนปกติ ไม่ใช่ Zombie แต่อย่างใด พระเอกเสียใจเรื่องลูกจนเสียสติ และลงมือฆ่าทุกคนที่เข้ามาขวางเขา นางเอกก็ได้ขอร้องให้พระเอกนั้นวางอาวุธลงซะ พระเอกที่ยังสับสนอยู่ก็ไม่สามารถเรียกสติตัวเองกลับมาได้ เขายังคงคิดว่าทุกคนนั้นยังเป็น Zombie อยู่ ภาพเหตุการณ์ในอดีตก็เผยให้เราคนดูทุกคนเห็นว่าในวันที่พระเอกทะเลาะกับเบนนั้น เบนได้เก็บข้าวของใส่กระเป๋าและหนีออกจากบ้าน พระเอกก็ได้วิ่งมาตามลูกชายและพยายามห้ามเบนเอาไว้นะครับ แต่เบนที่ยังโกรธอยู่เนี่ยก็ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ทั้งสองจึงเกิดการยื้อยุดฉุดกระชากจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น เบนได้พลัดตกลงเขาไป พระเอกที่เห็นก็ช็อกจึงรีบลงไปตามหา ด้วยความเสียใจบวกกับอาการช็อกทำให้พระเอกนั้นมองไม่เห็นว่าเบนกำลังนอนกระอักเลือดอยู่ตรงหน้าเขา พระเอกยังคงตามหาเบนอยู่เพราะทำใจไม่ได้ที่ลูกชายของเขานั้นตายลงไปแล้วแต่มาที่ปัจจุบันพระเอกที่ยังเรียกสติตัวเองกลับมาไม่ได้ ก็ยังคงเห็นทุกคนรอบๆกลายเป็น Zombie อยู่ เขาจึงจะจัดการยิงนางเอกทิ้ง กิฟสันที่เห็นก็ไม่มีทางเลือกทำให้เขาต้องยิงเพื่อจบชีวิตพระเอกลงไป และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหนังเรื่อง Outbreak ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแอดนะครับไว้เจอกับแอดได้ใหม่ในหนังเรื่องถัดไปสำหรับวันนี้บาบุยบุยครับ